สวัสดีแฟนบอลทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วกับเมียฟันบอลทีเด็ดบอลจากเมียนำโชคนั่นเองค่ะ ทีเด็ดวันนี้นะคะ เป็นศึกฟุตบอลลาลิก้าสเปน เป็นการเจอกันระหว่างทีมแอตเลติโกมาดริดพบกับคาดิสนั่นเองค่ะ ซึ่งนัดนี้นะคะแข่งที่ถิ่นของแอตเลติโกค่ะ สถิติการเจอกัน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะคะ จะเป็นฝ่ายของแอตเลติโกค่ะ ที่ชนะมาได้ทั้งหมด 3 นัดเสมอ 2 นัดค่ะ ไปดูกันต่อที่ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของแอตเลติโกกันก่อนนะคะแอตเลติโกนะคะสามารถเก็บชนะมาได้ทั้งหมด 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัดค่ะ ดูต่อกันที่สถิติในบ้าน 5 นัดล่าสุดดีกว่านะคะ สถิติ 5 นัดล่าสุดในบ้านของแอตเลติโกนะคะ สามารถเก็บชนะมาได้ทั้งหมด 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัดค่ะ ซึ่งฟอร์มล่าสุดของแอตเลติโกนะคะ ชนะเรอัลเบติสมาด้วยสกอร์ 3-1 นั่นเองค่ะ ส่วนทางฝั่งของคาดิสนะคะ สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการนะคะ คาดิสสามารถเก็บชนะไปได้ทั้งหมด 1 นัดเสมอ 3 นัดแพ้ 1 นัดค่ะ และสถิติ 5 นัดล่าสุดของการไปเยือนนะคะ สามารถเก็บชนะมาได้ทั้งหมด 1 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 2 นัดนั่นเองค่ะ ซึ่งนัดล่าสุดนะคะ คาดิสชนะราโยบาเยกาโนมาด้วยสกอร์ 2-0 ค่ะ ส่วนราคาบอลคู่นี้นะคะ เปิดมาที่ทางฝั่งทีมเจ้าบ้านอย่างแอตเลติโกมาดริดนะคะ เปิดราคาต่อ 1 ลูกครึ่งและ 1 ลูกครึ่งควบ 2 นั่นเองค่ะ จากการวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นและปัจจัยสำคัญของ 2 ทีมนี้แล้วนะคะ เมื่อลองดูการเล่นแล้วนะคะ ก็ขอเอาใจช่วยทีมแอตเลติโกดีกว่าค่ะ เลยขอมั่นใจไปที่ต่อแอตเลติโกมาดริดคว้าชัยในถิ่นได้แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นคู่นี้นะคะเลือกต่อแอตเลติโกมาดริดไปที่ 1 ลูกครึ่งมีแน่นอนอย่างน้อย2ประตูค่ะ ส่วนสกอร์ที่คาดไว้นะคะ น่าจะจบที่ 3-1 นั่นเองค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ที่เด็ดบอลจากช่องฟันบอลนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดที่เด็ดดีๆประจำวันนั่นเองค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ก่อน 5 โมงเย็นนะคะ ส่วนวันนี้แม่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย